นะบุญรักษาเทวดาคุ้มครองตอนนี้ก็เวลา
สวัสดีครับ วันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่มาเที่ยวงาน
นะสิบเก้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีเหลือเวลา
วัดพระแท่นนะครับในงานนมัสการวัดพระแท่นศิลาอาสน์นะครับ
สำหรับอาตมาภาพในค่ำคืนนี้อีกห้านาที
ตอนนี้ก็อยู่ที่ หน้าประตูทางเข้าวัดนะครับ
นะยังไม่ใช่ตลอดชีวิตนะแต่ห้านาที
เดี๋ยวจะ
นะถ้าเรียน
พาเดินไปนะครับว่า
ก็คุณเป็นอาจารย์แม่ค้าไหมจะได้
ในเส้นทางตรงนี้มีอะไรกันบ้าง
สูงสูงบุญบุญนะมาร่วม
ก็เดินสุ่มๆไปอย่างนั้นแหละนะ มาบันทึกเสียงที่หลังนะฮะ <laughs> ครับก็
อ่านได้ปัจจัยได้
ไปเที่ยวกัน
ตามกำลังศรัทธาก็ได้ใส่ในตู้ได้เลยแต่ว่าจะให้เต็มได้หนึ่งร้อยบาท
ได้ตามสบาย ปีนี้ตั้งกี่กี่วันนะสิบ สี่สิบห้าวันแล้วมั้งเนาะ งานจัดกัน
บูรณะ
ของกินของใช้ของ เบ็ดเตล็ดของพื้นบ้าน อาหารคาวหวานครบครันนะครับ ที่
ตั้งแต่สมัย
งานนมัสการพระแท่นศิลาอาสน์นะครับ ก็
ผู้นั้นได้
วัดใกล้เคียงก็วัดพระยืนพุทธบาทยุคนนะครับ วัดพระนอนพุทธไสยญาตินะครับ งานประจำปี หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะครับ เป็นงานประมาณเดือนสามของเดือนไทยเนาะนะครับ ก็ประมาณนั่นแหละนะครับ เมื่อก่อนนี้ก็ เที่ยวกันทุกค่ำทุกคืนนะฮะ ตกเย็นก็ โอ้ย ไปแล้วนะครับ เดินกันไปนะครับ ผมอยู่ไผ่ล้อมใช่ไหม เดินลัดทุ่งนาไปนะครับ ไปเที่ยวกันจนดึกจนดื่นก็กลับบางคนก็นอนค้างคืนเลยทีเดียวนะเมื่อก่อนนะครับ กลับมาถึงบ้านก็ นอนหลับพักผ่อนตื่นเช้ามาโอ้ยแย่เลย โอ้ยไม่ไปแล้วคืนนี้ อ้าวสุดท้ายพอตกเย็น อาบน้ำอาบท่า ไปกันอีกแล้วนะครับ เดินกันให้ หัวแดงกันหมดนะครับเมื่อก่อนมันไม่มี การเทปูนใช่ไหมในงานมีแต่ทาง ดินน่ะโอ้โห นะครับ เดินกันหัวแดงเลยทีเดียวฝุ่นนะครับ พูดถึงสมัยนู้นเนาะฝุ่นก็เยอะแยะมากมายนะครับแต่ โรคภัยไข้เจ็บก็รู้สึกจะไม่เท่าไหร่นะเกี่ยวกับฝุ่นละอองเนาะ
โอกาส
แต่ในช่วงนี้ก็
อาตมาภาพก็จะได้ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน
ฝุ่นพี เอ็ม
ประเภทใหม่
จุดสองห้าเยอะแยะมากมายนะครับ
รูปหล่อสวยงาม
โรคภัยไข้เจ็บก็เยอะนะครับ
จากเมืองนครพิงค์วัดประตู
ก็ไปกันได้
ได้
นะครับใครอยู่ตรงไหนใกล้ไกลนะครับผ่านมาทางนี้ก็
ได้
ไปเที่ยวชมงานกันได้นะครับ ซื้ออาหารพื้นบ้าน ข้าวของพื้นเมือง
เวลาในค่ำคืนนี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่จ้าเจริญพร
ตะกร้ากระด้ง เสื้อผ้า มีมาหลายที่นะครับ น้ำอ้อยน้ำตาลข้าวเกรียบว่าว นะครับ ก็มีมา จาก
ประปฐม
สินค้า สมัยใหม่อาหารสมัยใหม่นะครับ
นั่งก่อนโยมไปพรมน้ำมนต์
ขนมจีนน้ำยาก๋วยจั๊บ อาหารพื้นบ้านนะครับการละเล่น ต่างๆนะครับปีนี้ไม่มีเวทีกลางนะครับหา หนังพอดูได้มีอยู่สองจอมั้งครับหนังกลางแปลงนะครับ อ่านี่ก็ ใกล้จะจบคลิปวิดีโอแล้วนะ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะฮะใครว่างๆอยู่ก็มาเที่ยวงานนมัสการพระแท่นศิลาอาสน์ประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด กันได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ
อ่ะโยมเดี๋ยวผม